สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของที่แบบยิ่งใหญ่กันบ้างครับแน่ มันคือรถบิ๊กฟุตครับซึ่งมันจะยิ่งใหญ่มากสำหรับเด็กๆเด็กๆเห็นแล้วแม่งโคตรจะยิ่งใหญ่ ไม่ยิ่งใหญ่ธรรมดานะครับคุณดูสาม สามขวบ <laughs> สามบวกด้วยก็คือเหมาะสำหรับเด็กที่อายุสามขวบขึ้นไปครับ อายุอย่างพวกเรายี่สิบ สามสิบนี่ อือหือเล่นได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไอ้คันนี้ผมได้มาอยู่น่าจะประมาณห้าสิบบาท ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงอะไรหรอก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรกับรถของเล่นสำหรับเด็กอายุมากกว่าสามขวบ มาแกะกันดูดีกว่าอันนี้ผมไปซื้อในเว็บมานะครับในเว็บ เจ ดี Central เดี๋ยวให้ดูก่อนผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ลืมลืมซื้อมาแล้วก็ลืม ซื้อมาเองแล้วก็ลืมเอง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน อ๋อนี่ครับผมซื้อมาในราคานี่ครับ สี่สิบเก้าบาทนี่สี่สิบเก้าบาทแล้วก็มันจะคิดค่าส่งอีกยี่สิบบาทมั้ง ก็ประมาณหกสิบบาทห้าสิบเก้าบาทนั่นแหละอืมให้ดูให้ดูรีวิวมันเป็นในรูปมันล้อโคตรเท่เลย รถมันล้อใหญ่ เราจะดูทำไมรูปรีวิวเราดูของจริงกันดีกว่านี่ครับ ผมได้มาผมก็มาลองเล่นแล้วมันโคตรเท่เลยว่ะ นี่ครับ รถมันจะเป็นแบบนี้เอากล่องลำโพงมาวางลองหน่อยแล้วกันให้มันให้มันสูงสูงเพื่อจะได้เห็นชัดเนาะ อืมเอา สูงให้เต็มที่สูงเกินอีกปรับกล้องหน่อย นี่ครับแม่งโคตรเท่เลยว่ะนี่หมุนให้ดูหน่อย นี่ครับตืด ตืดเราใช้ระบบแมนนวลในการ ทำภาพสามมิติ เป็นไงเท่ไหม เท่ไหม ความเท่มันยังไม่ไม่พอนะครับมันมันเท่กว่านี้อีกถ้าคุณได้ลองขับเคลื่อนมัน นี่ครับ นี่ ระบบสามมิติครับดูด้านบนก่อน ตัวรถมันจะเล็กนิดเดียวครับ นี่ตัวรถมัน เล็กนิดเดียวแต่ล้อมันโคตรใหญ่แล้วก็มันมีโช้คที่ สามารถเด้งอย่างเงี้ยได้แบบยุบยาบยุบยาบถ้าเป็นผู้ชายก็เด้งดึงดึงเงี้ยแหละครับ เด้งนี่ครับยุบยาบยุบยาบได้ครับ ส่วนการขับเคลื่อนนะครับมันเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะเห็นไหม ดูดู อ๋อดูดูขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยครับ ตัวนี้ มันจะเป็นแบบระบบที่ เราดันนิดเดียวอ่ะ ให้ดูข้างล่างเปลี่ยนมุมกล้องก่อน ให้ดูเยอะๆก่อน ก็คือเราดันนิดเดียวแล้วมันจะไหลนะครับ เนี่ย มันมันมีเหมือนว่า มีแกนเหล็กข้างในอยู่ เนี่ย แล้วมันจะยุบยับยุบยับยุบยับอย่างนี้ด้วย นี่นี่นี่ เป็นไงเท่ไหมล่ะ <laughs> แล้วมันปีนน่าจะปีนได้ด้วย ผมลองแล้ว ผมลอง นี่ฮะมันปีนได้ด้วยครับ ก็ตัวนี้ก็ประมาณหกสิบบาท ไม่มีอะไรมาก แต่ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าหกสิบบาทเนี่ย หกสิบบาทคือรวมส่งนะ ผมจะไม่คิดค่าส่งยี่สิบแล้วกัน ผมจะคิดแค่ราคาตัวมันเฉยๆว่า ตัวมันเนี่ย อยู่ที่สี่สิบบาทใช่ไหม โอ้สี่สิบเก้าบาทนี่หว่า นี่ครับ ตัวมันอยู่ที่สี่สิบเก้าบาท ก็ตีเอาง่ายๆ เลขกลมๆก็คือห้าสิบบาทนี่ ตัวนี้ห้าสิบบาท เรามาดูดีกว่าว่าการออกแบบของรถตัวนี้ ในราคาห้าสิบบาทเนี่ย มันออกแบบยังไง ก็เดี๋ยวเรามาแงะดูกันเลยดีกว่า <laughs> ซื้อมาแกะเพื่อ ผมดูแล้วที่มันออกแบบนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมลองส่องดูแล้ว มันไม่มีสกรูเว้ย อ๋อ มันมีตัวหนึ่ง มันมีสกรูตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ส่วนด้านบนก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ว่าสกรูมันเป็นแบบไหน ว่ามันล็อกไอ้ตัว body ด้านบนเนี่ยมันล็อกยังไงก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เดี๋ยวต้องหาวิธีงัดก่อน ว่ามันประกอบไปยังไง นั่นดิ มันประกอบยังไงวะ แต่ดูระบบมันคง ไม่มีอะไรมากครับ มันคงจะต้องทำตัวล็อกอะไรไว้ แถวๆนี้แหละ มันคงไม่ยึดสกรูให้เปลืองสกรูหรอก หรือว่ายึดวะ อาจจะยึดใต้ล่าง โอเค เดี๋ยวลองไขดูก่อนแล้วกัน เพื่อให้เป็นการเสียเวลา เราก็เลยจะไขดูกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ก็ต้องมีไขควง ไขควง ไขควงตัวน้อย นี่ ก็เป็นไขควงธรรมดา นี่ครับ ไขมัน มีน็อตตัวเดียวก็ไขมันเลย นี่ครับ งัดมันแม่ง อย่าไปสนใจ เราซื้อมาแกะ เราไม่ซื้อมาเล่น นี่ครับ ถอดสกรูออกมาแล้ว มันก็จะงัดได้ออกมาประมาณนี้ หรือเปล่าวะ ผมว่ามันออกแบบมาก็ดีมาพอสมควรนะ เพราะว่าตรงนี้ดูแล้วมันงัดได้ นี่ไง มันงัดตรงข้างนี้ได้ นี่ นี่ เพื่อว่าจะแยก แยกตัวรถกับตัวโช้คครับ โช้คอัพมัน ไม่รู้ว่าใช้โช้คอัพของอะไร คายาบ้าหรือเปล่า หรือ โช้คอัพอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมได้ถอดโช้คอัพมันออกมาจากตัวแล้ว พอออกจากตัวแล้วรถมันก็เลยเด้งได้น้อยลง นี่ครับ เราถอด หรือโช้คอัพมันออกมาก่อน นี่ โชคสปริงนะครับ เหมือนสปริงปากกา ตอนนี้ถอดโชคอัพออกมาแล้วครับ เออ สปริงจะร่วง แล้วตัวรถมันก็เลยโยกโยกอย่างนี้ครับ แล้วรู้สึกว่ามันจะถอดชุดนี้ได้อีก ผมก็จะลองงัดมันดู มันจะพังเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าพังขึ้นมาก็ ก็ช่างแม่งสิครับ พังก็พังดิ แต่ระดับผมมันไม่มีพังหรอก ระดับผมมืออาชีพอยู่แล้ว นี่ครับ ตอนนี้เราได้ทำการ ถอดออกมาอีกชุดหนึ่ง อ่า ติด นี่ครับ นี่ ตอนนี้เราได้ทำการถอดหัวมันออกมาแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะได้หัวมันมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็สปริงสี่เส้น สปริง เรียกสปริงไม่ได้ดิ ต้องเรียกว่าชกอัพ นี่ครับ แล้วก็ตัวรถก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวรถก็จะมีแค่นี้เอง ส่วนที่ผมงัดเมื่อกี้ผมว่าแล้วงัด ถ้างัดทำไมไม่ออกนี่ มันยึดสกรูไว้ใต้นี้สองตัว ว่าแล้วดีนะไม่งัดจนแตก นี่ครับ และส่วนระบบกลไกของมันข้างใน นี่แหละ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามัน มันทำงานยังไง ผมว่าหลาย หลายๆคนก็น่า บางหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องมีหลายๆคนเหมือนกันที่ไม่รู้ว่าระบบการทำงานของไอ้รถพวกนี้มันเป็นยังไง ทำไมถึง ทำไมถึงดันแล้วมันยังเนี่ยล้อมันยังวิ่งอยู่ได้นานมากเลยใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาไม่รู้เลยแหละ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกไอ้ระบบพวกนี้ ว่าระบบอะไร ที่เราสามารถเนี่ยไถมันอย่างเงี้ย ไถมันอย่างเงี้ย แล้วล้อมันหมุนได้นานขนาดเนี้ย เนี่ย อ๋อ เนี่ยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเขาเรียกระบบอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูต่อดีกว่า แต่ต่อไปเราจะทำการแกะล้อครับ เราจะหมุนล้อมันออก ล้อจริงๆหมุนมากไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันจะแตก พวกนี้มันชอบทำให้เรารื้อประกอบได้ไม่กี่ครั้งหรอก แล้วมันจะหลวมมันจะอะไรเงี้ย เอาไม่ออกว่ะเฮ้ย ใช้แม่ง พลังงานแม่งเยอะเลย โอ้ ล้อ ล้อแน่นมากครับ หรือว่า ไม่ได้ดิ ล้อต้องถอดอยู่ดี แสดงว่ามันกดล้อลงไป เดี๋ยวผมลองหาวิธีถอดล้อก่อนแป๊บนึง ถอดล้อแม่งยากจริงๆว่ะ อืม ตอนนี้ผมงัดล้อไม่ออกว่ะ สงสัยจะต้องใช้ ใช้เป็นแบบว่า เครื่องมือในการงัดเลยดีไหมเนี่ย จริงๆมันไม่มีอะไรหรอก แต่ผมแรงไม่พอครับ โอเค เดี๋ยวผมไปลองงัด งัดล้อก่อนแป๊บหนึ่ง ต่อเลยครับ เนื่องจากผมไม่มีอุปกรณ์ในการถอดล้อครับ ถอดไม่ออกจริงๆครับ แรงไม่พอ เครื่องมือไม่มี ไม่คงไม่มีที่งัดอะไร ผมก็เลยงัดล้อมันไม่ออกเนี่ย เกี่ยวอะไรตอกอะไรบีบจนมันดำหมดแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ออก ผมก็เลยงัดมันได้แค่ประมาณนี้ครับ เนี่ย จะถอดล้อออกมาแยกชิ้นส่วนให้ดูเท่ๆ แยกแม่งไม่ออก แข็งครับ แต่เนี่ยทำให้ล้อมันฝืดไปแล้วนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะพังเอา ทีนี้ก็เลยจะแกะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราแกะดูอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ให้มันกระจังกระจายไปเลย ให้มันกระจาย กระจายไป ว่ามัน มันมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง ก็คือข้างในมันจะเป็นเฟืองนี้แหละ เนี่ย ถ้าพอจะส่องให้เห็นได้ก็จะมีเฟืองมีอะไรอย่างงี้ เสียดายถอดล้อไม่ออกแค่นั้นแหละ ถ้าถอดล้อออกมันจะดูดีกว่านี้ มันจะดูแบบว่าเห็นอุปกรณ์ภายในอีกเยอะ เพราะมันไม่ออกจริงๆว่ะ ก็โดยทั่วไปแหละครับ มันจะมีตัวจานคล้ายๆเหมือน ถ้าคุณเห็นไอ้พวกที่ออกกำลังกายใช่ไหมครับ จักรยานปั่นออกกำลังกายอ่ะ มันจะมีจานหน้าใหญ่ๆอยู่อันหนึ่ง ที่เอาไว้ปั่นแล้วให้มันมีแรงเฉื่อยอ่ะ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนกันเลยฮะ มันจะมี มีจานใหญ่ๆอยู่อันหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่เป็นแรงเฉื่อย แล้วก็ แล้วก็จะมีเฟืองรอบข้าง ซึ่ง ซึ่งมันจะต่อถึงกัน เนี่ย อันนี้คือตัวที่ทำแรงเฉื่อยให้มัน แล้วก็มีเฟืองตรงนี้ แล้วก็มีเฟืองนี้ แล้วก็มีเฟืองนี้ ต่อให้มันถึงกันทั้งหมด เพื่อจะให้ล้อทั้งสี่หมุนได้พร้อมกันเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร โอเค คลิปนี้มีแค่นี้แหละ ขี้เกียจแล้ว <laughs> โอ้สาระไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปรีวิวรถแบบง่ายๆกันไปก่อนแล้วกัน รื้อมากไม่ได้ครับ เพราะว่ามันถอดล้อไม่ออก ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรถคันนี้ก็คงเอาไปให้เด็กๆแถวบ้านเล่นไป เอาไปให้เขาเล่นแก้เซ็งค่าเวลาเล่น ช่วงเด็กเรียนอยู่กับบ้าน ช่วงนี้ ไม่รู้เรียนอยู่กับบ้านหรือเปล่า ช่วงนี้อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ เรียน from home เหรอ หรืออะไรสักอย่าง เรียนออนไลน์ เออ นี่ครับ คุณก็มาคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิป คลิปสำหรับเรียนออนไลน์ ในการประกอบรถของเล่นไปแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรมาก แหม อ๋อ นี่ล่วงไป ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะประกอบคืนแล้วกัน โอ้ กระจุยกระจายเลยว่ะ เดี๋ยวเลื่อนโต๊ะหน่อย ขี้เกียจ เดี๋ยวเราจะเลื่อนโต๊ะไปหยิบ ไปหยิบเพื่อจะมาประกอบ โอเค เดี๋ยวเราจะประกอบคืนแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะประกอบคืนได้เปล่า เพราะว่ามันถอดล้อไม่ออก พอถอดล้อไม่ออกแล้ว ตัวน็อตมันก็เลยไขยาก นี่ครับ ผมเอาปากแบนมาไขในการประกอบมัน จริงก็ไขไม่ยากเท่าไหร่หรอก ก็เนี่ยมันมันมีน็อตสามตัวนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามีตัวเดียวเนี่ย ไขไปไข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  โอเคแน่นแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ไขมันอีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็เป็นวิธีการประกอบรถแล้วกันดูกันเพลินๆไป นี่ครับ วิธีการประกอบรถของเล่นแล้วก็ไขเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามงัดล้อมันให้ได้ งัดล้อไม่ออก ไม่มีเครื่องมือครับถ้าต่อกลัวมันจะแตกไง แตกก็เดี๋ยวจะเสียของกันอีก มันทำมาไม่ให้รื้ออยู่แล้วแหละทำมาเพื่อประกอบครั้งเดียวเพื่อว่าจะได้แข็งแรง โอเคครับนี่ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วต่อไปก็เราจะใส่ ใส่ไอ้หัว หัวรถที่จริงมันสองฝั่งมันก็เหมือนเหมือนกันนะ ใส่ฝั่งไหนก็ได้มั้ง ไม่ได้ดิเดี๋ยวไม่เป็นตามกฎระเบียบของ ของรถบิ๊กฟุต เราเริ่มแรกเราใส่โช้คไว้ก่อน ใส่โช้คให้ครบทั้งสี่ดอกก่อนสี่ข้าง แล้วเราค่อยประกอบตัวรถให้มัน ที่จริงประกอบตัวรถก่อนดีกว่าเพราะใส่ไปก็หลุดนี่ครับเราเอาประกอบของตัวรถลงล็อกของเดิมของมันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาโช้คมาใส่ นี่แค่นี้เองถ้าเราไม่ใส่โช้คมันก็จะวิ่งเนี่ยเนี่ย งักงักมันก็ไม่เด้งดึงดักดึกดักไม่เท่ เราจำเป็นจะต้องใส่โช้คให้มันด้วย แต่ว่าที่จริงไม่ใส่โช้คมันก็เด้งอยู่แล้วนะแต่ว่ามันใส่ให้สวยแค่นั้นเอง มันใส่ให้ดูแบบว่า ดูเป็นแบบว่ารถรถเท่ๆครับนี่ใช่ไหม พอมันใส่โช้คแล้วมันก็เลยดูอลังการงานสร้าง เฮ้ย มือไม้อ่อนครับงัดล้อมาก โอเคเสร็จแล้วหนึ่งข้าง ไอ้รถพวกนี้ไม่ต้องกลัวมันพังหรอกครับมันออกแบบมาแข็งแรงอยู่ เพราะว่ามันคือบิ๊กฟุต ถ้าเป็นสมัยสมัย ก่อนสมัยเด็กๆหรือสมัยพวกยุคเก้าสิบเขาจะเรียกไอ้ตีนโต เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใคร น้อยครับบิ๊กฟุตไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันเปลืองน้ำมัน ช่วงนี้แม่งน้ำมันแพงลิตรแม่งยี่สิบกว่าบาท ต้องใจรักจริงๆครับถึงจะมาขับบิ๊กฟุตเนี่ย แน่เรียบร้อย เราก็จะได้รถที่เท่เหมือนเดิม ที่วิ่งฝ่าฟันเครื่องมือหรือสิ่งก่อสร้างสมมุติว่านี่มีเป็นสิ่งก่อสร้างครับ ดูความแรงของมันนะ โอ้ แค่นี้แหละ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ ในการรีวิว รถบิ๊กฟุตสีเขียว ส่วนกล่องมันสีม่วง นี่ครับ แถมมีลำโพงด้วย เพื่อจะทำให้ดูเหมือนเรามารีวิวคลิปลำโพง แต่จริงๆไม่ใช่ครับ เรามารีวิวคลิปรถบิ๊กฟุตกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี